สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ ก็จะมาคุยในเรื่องของธรรมะบทความธรรมะในเรื่องของวิบากกรรมแห่งความรัก ยี่สิบเอ็ด อย่างนะคะ ซึ่งอย่างที่หนึ่งหมายถึงความเจ็บปวดทรมานใจจากการรักเขาข้างเดียว สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติเคยแอบเครียดแค้นพยาบาท หรือลบหลู่ผู้ที่เราแอบรักในชาตินี้จากกรรมที่เราทำร้ายผู้คนนั้นทางใจโดยที่ผู้นั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ชาตินี้จึงส่งผลให้เราเจ็บปวดทรมานใจข้างเดียว โดยคนผู้นั้นก็ยังคงไม่รู้เรื่องและไม่ค่อยรับรู้อะไรเลย ชาติที่แล้วและก็ชาตินี้นะคะ เขาไม่ได้รู้เรื่องเลย เขาไม่ได้รับรู้อะไรเลย เรา ทำให้เขา เครียดแค้นพยาบาทเมื่อตอนอดีตชาติที่ผ่านมานะคะ วิธีการลดกรรมหรือการแก้กรรมนั้นก็แก้ไม่ยากนะคะ หากรู้ตัวว่าเป็นผลของกรรมที่เคยเราคิดไม่ดีต่อเขา ให้เราทำใจเสียว่าความรักที่เรามีให้เขาเป็นเพียงกรรมเก่า หลังจากนั้นก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขออภัยขออโหสิกรรมจากเขาเสีย แล้วหมั่นทำบุญอธิษฐานจิตแผ่เมตตาบุญกุศลให้กับเขา แล้วเราเจอเขาเราก็ทำตัวปกติเสียกรรมชนิดนี้เกิดขึ้นจากใจเรา และก็พยายามทำให้จบลงที่ใจเราด้วยเช่นกันนะคะ สอง ขาดเสน่ห์ไม่มีคนสนใจหรือมารัก สาเหตุของกรรมก็มาจากในอดีตชาติ หรืออาจเป็นกรรมที่ทำในชาติปัจจุบันก็คือ ไม่เคยชอบผู้ใดเจอใครก็คิดในแง่อคติไปหมดเลยนะคะ ชอบคิดร้ายต่อผู้อื่น และมีนิสัยไม่เป็นมิตร พูดจาให้ร้ายผู้อื่น วิธีลดกรรมหรือแก้กรรมหากชาติปัจจุบันไม่มีนิสัยดังกล่าว แสดงว่าเป็นกรรมในอดีตชาติที่ทำให้ไม่มีใครรักใครชอบเวลานึกจะรักผู้ใดก็ไม่มีใครรักตอบ ให้หมั่นทำบุญไหว้พระทุกวันเพื่อให้จิตใจผ่องใส ไม่คิดร้ายต่อผู้ใดให้ถวายทานเช่นใส่บาตรหรือถวายสิ่งของต่อพระสงฆ์เท่าที่จะทำได้ แต่ให้เน้นอธิษฐานจิตแผ่เมตตาแผ่ความหวังดีต่อผู้อื่น และให้พยายามทำดีและเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่นเช่นคิดดีพูดดีทำดี อย่าไปนึกถึงผู้อื่นในแง่ร้ายแต่หากเจอคนเลวนิสัยไม่ดีจริงก็ให้พยายามหลีกห่างเสีย เพื่อเป็นการระงับกรรมเวรที่จะอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่สามนั้นสูญเสียคนที่เรารักแบบจากกันตลอดไปเพราะเขาเสียชีวิต สาเหตุจากกรรมก็มาจากในอดีตชาติคนที่เรารักได้ทำกรรมหนักในการตัดชีวิตผู้อื่นอาจเป็นการฆ่าคนหรือสัตว์ประเภทต่างๆอาจเป็นบาปที่เกิดจากการฆ่าคนหรือสัตว์ที่รักกันให้แยกจากกัน เช่น เรานั้นอาจเป็นผู้สมคบร่วมคิด เราอาจไม่ได้เป็นผู้ลงมือฆ่าชีวิตของคนหรือสัตว์นั้นๆ แต่คนที่เรารักอาจเป็นผู้ลงมือกระทำ ซึ่งเราเป็นผู้รู้เห็นเป็นใจด้วยในทุกขั้นตอน ดังนั้น เมื่อคนที่เรารักได้ตายจากไปในชาตินี้ เราจึงต้องรับกรรมโดยโศกเศร้าทนทุกข์ทรมาน เพราะการจากไปของคนที่เรารักมาก วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ต้องทำบุญโดยการไถ่ชีวิตสัตว์ต่างๆ ให้ปล่อยสัตว์ที่กำลังจะโดนนำไปฆ่า เช่น ปลา ไก่ หมู วัว กระบือ เป็นต้นนะคะ วิธีการที่ดีที่สุดในการไถ่ชีวิตสัตว์คือไปตลาดที่กำลังมีการค้าสัตว์เพื่อนำไปฆ่าและปรุงอาหาร ให้ซื้อสัตว์เหล่านั้นเอาไปปล่อยในสถานที่ที่เหมาะสมเพื่อให้เขามีชีวิตตามธรรมชาติต่อไป หรืองดกินเนื้อสัตว์หรือกินเจโดยอาจกำหนดระยะเวลาตั้งแต่สามเดือนไปจนถึงตลอดชีวิต หากทำได้ยากอาจเริ่มจากการกินสัตว์เล็กเช่น กุ้งหอยปลาเล็ก ไข่เป็นต้น โดยไม่กินสัตว์ใหญ่เช่นไก่หมูวัวกระบือ เป็นต้น ซึ่งจะเป็นการลดการเข่นฆ่าสัตว์ที่ต้องเสียชีวิตเพราะนำมาเป็นอาหารของเราได้อย่างมากมาย และเราสามารถอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้แก่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งคนที่เรารักผู้ที่ได้จากไปรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรของเราทั้งหมด หลังจากได้ทำบุญอุทิศทุกชนิดแล้ว เช่นใส่บาตรบริจาคทานต่างๆ เป็นต้นนะคะ สี่ อาภัพคู่ไร้คู่ครอง สาเหตุมาจากกรรมเก่าในอดีตชาติเคยผิดลูกผิดเมียเขาในอดีตชาติ หรือทำให้ผู้อื่นไร้คู่ครอง โดยอาจไปแย่งคนรักของผู้อื่นมาโดยไม่ถูกต้องชอบธรรม อาจเคยเป็นเมียน้อยเมียเก็บจนทำให้ครอบครัวของผู้อื่นต้องทุกข์ระทมนะคะ วิธีลดกรรมหรือการแก้กรรมนั้นให้ถือศีลแปด ให้มีความบริสุทธิ์งดกิจกรรมทางกาม หรือบวชพระ บวชชีพราหมณ์ บวชชี หรือร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานให้คู่รักมีความสมหวังในรัก และเวลาถวายทานสิ่งใดก็ตามก็ขอให้เน้นถวายเป็นคู่ เช่น เทียนคู่ เชิงเทียนคู่ หมอนคู่ แจกันคู่ ผ้าไตรคู่ เครื่องไทยทานคู่ เป็นต้นนะคะ ห้า ได้คู่ครองที่เลวร้าย สาเหตุจากกรรมมาจากในอดีตชาติเคยทุบตีหรือทำร้ายร่างกายกันมาก่อน อาจเคยสมคบทำเรื่องเลวร้ายกันมาด้วยกัน และในกรณีของเวรกรรมที่เป็นความแค้นต่อกัน อาจเคยข่มขืนเขาหรือฆ่าเขา หรืออีกกรณีอาจเคยมีเรื่องบาดหมางทำให้เขาปลุกใจพยาบาทโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นได้ คู่ครองชนิดนี้แรกๆอาจจะดีหรืออาจส่อแววร้ายตั้งแต่แรกเลยก็เป็นไปได้ แต่ยังไงยังไงก็ทำร้ายหรือทำให้เราเป็นทุกข์ เพราะไม่ใช่คู่แท้หรือคู่บุญ แต่อาจเป็นคู่แค้นหรืออาจเป็นคู่กรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ วิธีลดกรรมหรือการแก้กรรม หากเป็นคู่กรรม นั้นเป็นเพราะมีบาปกรรมมาก คู่ครองของเราจึงออกมาในลักษณะแบบนี้ ให้หมั่นชักชวนทำบุญร่วมกัน พยายามทำดีกับเขาไว้มากๆ แผ่เมตตาและอธิษฐานจิตให้เขาเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขและกลับตัวกลับใจได้ โดยมันทำบ่อยๆ แต่หากเป็นคู่แค้นหรือเหมือนกับพระพุทธองค์เจอกับพระเทวทัต หากรู้ตัวให้จงรีบหนีหกห่าง เพราะคู่แค้นจะไม่เหมือนคู่กรรม คู่แค้นจะจองเวรเอาเรื่องบางอย่างเดียวนะคะ หากเพียงเบาบางก็ทำร้ายเราจนหมดเวรต่อกัน แต่หากหนักๆอาจฆ่าเราถึงตายก็ได้ เราต้องหาทางระงับไม่ให้เกิดการจองเวรต่อกันอีก พยายามวางเฉยถืออดทนไม่จองเวรกลับ ให้บาปกรรมยุติเสีย เช่น บวชพระหรือบวชชี อาจเป็นชีพราหมณ์ก็ได้ และต้องหมั่นทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ชนิดต่างๆ หรือถือศีลกินเจก็ได้ หากเคยถูกทำร้ายมาก่อน ให้แผ่เมตตาอโหสิกรรมเสีย หก ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไร้คู่ไร้คนเหลียวแลจริงๆ สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติเคยจับสัตว์ขัง จับคนมากักขัง หรือยุยงทำให้คนอื่นเกลียดชังกัน แตกแยกกัน โกงผู้อื่น ทำให้เขาหมดที่พึ่ง กลายเป็นคนอนาถาไม่มีที่ไปนะคะ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรมก็คือหมายความว่าทำบุญบ่อยๆ ให้สัตว์ต่างๆเป็นอิสระหรือให้ชีวิตใหม่แก่สัตว์ ทำบุญทำทานแก่เด็กอนาถา สัตว์อนาถา และผู้ที่ไร้คนเหลียวแล การบริจาคเงินเพื่อสัตว์ เด็กคนผู้หิวโหยและถูกทอดทิ้งขว้าง ก็จะช่วยเติมไฟให้แก่จิตใจของบรรดาผู้ยากไร้ และทำให้เรามีความสุขใจ และอบอุ่นใจในปัจจุบันด้วย บุญชนิดนี้อาจทำให้ผู้หมั่นสร้างมีคู่ในปัจจุบันชาติได้ ขึ้นอยู่กับกำลังบุญบาปของชาติที่ผ่านมาและปัจจุบัน หากกำลังบุญมีมากกว่าบาป ผู้หมั่นทำย่อมได้คู่สมใจอย่างแน่นอนนะคะ เจ็ด รูปร่างหน้าตาไม่งดงาม ทำให้ไม่มีผู้ใดมาชอบมารัก สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติไม่เคยถวายดอกไม้ของหอม หรือของงดงามให้แก่ทางศาสนาและผู้ที่ควรถวายเช่น ผู้มีพระคุณ ผู้อุปการะ พระสงฆ์ นักบวช เพื่อน หรือไม่รักษาความสะอาด ชอบทำความสกปรกรกรุงรัง ทำให้ชีวิตปราศจากสิ่งสวยงาม ชอบอยู่กับความอัปลักษณ์และความสกปรก วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม การแก้กรรมในยุคปัจจุบันมีสองวิธี หนึ่ง ใช้หลักทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย เช่น ออกกำลังกาย ควบคุมอาหาร ใส่ใจเรื่องสุขภาพ จะช่วยได้ หรือทำศัลยกรรมใบหน้า ซึ่งหากทำศัลยกรรมได้ถูกต้องตามกระบวนการแพทย์ก็ไม่น่ากลัว แต่หากมีกรรม มาหนุนอาจทำให้ศัลยกรรมผิดพลาดและเป็นอันตรายต่อร่างกายได้นะคะ สอง วิธีสร้างบุญแต่จะเป็นไปตามกรรม กฎแห่งกรรมที่ว่ากรรมตามเวลาคือบุญชาตินี้จะไปเปลี่ยนเป็นกรรมทำให้เกิดชนกกรรมในชาติหน้า เพราะชาตินี้ใบหน้าถูกกรรมทำให้เกิดหลอมจนคงรูปแล้วนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ ไอ้คงรูปแล้วคือเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ยกเว้นวิธีแรกก็คือไปศัลยกรรมนั่นเอง ซึ่งเป็นการผิดธรรมชาติ ผู้ทำต้องสามารถรับกรรมไม่ว่าจะเป็นดีหรือไม่ดีจากการเปลี่ยนหน้าของตนเองโดยวิธีทางวิทยาศาสตร์ให้ได้ หากไม่ต้องการ ศัลยกรรมก็ให้ใช้วิธีลดกรรมและสร้างบุญใหม่เพื่อชาติหน้าด้วยเช่น ถวายพวงมาลัยดอกไม้สด ดอกไม้หอมของสวยงาม และมีประโยชน์ให้แก่ศาสนา หรือเวลาจะเอาของใครก็เอาของดีๆสวยงามให้เขาและทำบุญบริจาคเลือดดวงตาหรืออวัยวะต่างๆของร่างกายให้แก่โรงพยาบาล แปด ได้คู่ครองเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเป็นเมียน้อยเมียเก็บ สาเหตุของกรรมมาจากทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติต้องเคยทำผิดศีลข้อสามนั่นเองคือชอบเสพกรรมกับผู้มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือประพฤติผิดทางกรรมเช่นมีความสัมพันธ์ชู้สาวกับลูกเมียหรือสามีของผู้อื่นโดยที่ทำให้ครอบครัวของเขาต้องมีความร้าวรานเจ็บปวดหรือแตกแยก ไม่เช่นนั้นทางเราก็จะต้องมีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วเราทำผิดต่อคู่รักเรา คู่รักของตนเอง หรืออาจเคยข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยเขาไม่ยินยอมหรือในอดีตชาติเคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาว่ากี่ชาติก็ขอให้ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ซึ่งถ้าคู่ที่เราอธิษฐานร่วมไว้นั้นมีกรรมร่วมกับผู้อื่นมากกว่าหรือก่อนที่เราจะเข้าไปในชีวิตของเขา เราเข้าไปภายหลังย่อมกลายเป็นเมียน้อยเป็นเมียเก็บหรือได้คู่ครองเป็นคนมีเจ้าของอยู่แล้ว วิธีลดกรรมหรือแก้กรรมคือหากมีสติก็สามารถหยุดบาปปัจจุบันให้ได้พยายามหนีห่างออกมาจากสภาพที่เป็นอยู่เสีย ถ้าเราเป็นเมียเก็บเราก็ถอยห่างออกมาเป็นเมียน้อยก็เลิกเสีย ต้องอยู่ที่ใจใจต้องบังคับให้ได้นะคะนั่นก็คือวิธีการในปัจจุบันส่วนวิธีสร้างบุญคือร่วมเป็นเจ้าภาพช่วยเหลืองานแต่งงานหรือถวายทานคู่เช่น ถวายธงคู่ ธูปคู่เชิงเทียนคู่หมอนคู่เครื่องไทยทานคู่และทุกครั้งที่ทำบุญควรอุทิศกุศลผลบุญแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยมีบาปกรรมต่อกันและขออโหสิกรรมเสียการทำบุญทุกชนิดและการอธิษฐาน และการอธิษฐานจิตขอให้เขาไปดีมีความสุขและขอให้ตัดขาดจากกันไปเลยจะช่วยบรรเทากรรมตรงนี้ได้ ส่วนวิธีแก้กรรมที่ดีที่สุดคือการถือเพศพรหมจรรย์เช่น ถือศีลแปดและบวชชีหรือชีพราหมณ์ หากเป็นผู้ชายก็สามารถบวชพระได้ อาจกำหนดเวลาที่ถือศีลและบวชไว้เป็นแปดวัน ยี่สิบวัน สองเดือน หรือแล้วแต่สะดวก เก้า จิตใจไม่สงบมักฟุ้งซ่าน ร้อนรนเป็นทุกข์เพราะความรัก สาเหตุของกรรมมาจากบาปทางใจเช่น เคยริษยา ริษยาผู้อื่น แค้นเคือง ผูกพยาบาท โกรธ โมโห ลบหลู่เขา โดยที่เขาไม่ได้รับรู้เรื่องอะไรด้วยเลย กรรมชนิดนี้คล้ายกรรมที่รักเขาข้างเดียวแล้วเป็นทุกข์ แต่กรรมชนิดนี้จะมีเหตุมาจากกรรมทางใจชนิดอื่นด้วย และเจ้ากรรมนายเวรของเราอาจมีหลายคน อาจมีทั้งที่เสียชีวิตไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ บาปจากกรรมนี้จะทำให้ใจสับสนคล้ายไร้จุดยืนไม่มีสมาธิ มักกังวลเรื่อยเปื่อย วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ควรทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทานหรือทานทุกชนิด อาจมีการไถ่ชีวิตสัตว์ทุกชนิด และให้เน้นนั่งสมาธิสวดมนต์ อาจสวดคาถาชินบัญชร และแผ่เมตตาอธิษฐานจิต ตัดความทุกข์ทางใจของเรานั่นเองนะคะ อาจอธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้กับผู้ที่มีเรื่องกับเราอยู่ดีมีสุขไม่มารบกวนเราทางใจอีก และให้เน้นการปล่อยวางทางใจ สา สามารถนั่งสมาธิ ได้ทั้งแนวสมถะและวิปัสสนา ควรหาคู่มือสมถะและวิปัสสนาเล่มเล็กมาใช้เพื่อการระงับใจที่ถูกต้องนะคะ สิบ โง่เขลาเพราะความรักและถูกคนที่เรารักหลอกลวงอยู่ร่ำไป สาเหตุของกรรมมาจากในอดีตชาติเคยดูถูกความรักและคนที่เขารักเรา และอาจดูถูกผู้ที่เขาเป็นคนดี ผู้ที่หมั่นหาความรู้และประกอบแต่กรรมดี หรืออาจเคยหลอกคนที่เขารักเรา หรือชักชวนคนที่หลอกเราในชาตินี้ ให้ไปกระทำผิดด้านความรักด้านชู้สาว โดยอาจทำให้คู่กรณีที่กล่าวมามีความเจ็บปวดทรมานทั้งกายและใจ ส่วนตัวเรานั้นก็ไม่ขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้ที่ดีงาม แต่กลับหมกมุ่นในเรื่องของชู้สาวเรื่องของความรักที่มีแต่โทษ วิธีลดกรรมหรือแก้กรรม ให้ทำบุญถือศีลห้าหรือศีลแปด และทำทานโดยเน้นทำบุญด้านหนังสือธรรมะ หรือพิมพ์บทสวดมนต์แจก หากอยู่ในช่วงโดนหลอกอย่างหนัก อาจถวายเทียนหลอดไฟฟ้าน้ำดื่ม ถังบรรจุน้ำ เครื่องกรองน้ำให้แก่วัด เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างและความไหลรื่น จะได้ไม่เกิดความไม่สบายใจและเกิดผลในแง่บวกต่อใจในขณะนั้น นอกจากนี้ยังสามารถบำรุงปัญญาโดยการสวดมนต์และทำสมาธิทุกวัน แล้วอธิษฐานจิตขอให้วิบากกรรมของเราหมดไป อธิษฐานขอโทษขออโหสิกรรมและแผ่เมตตาให้กับคนที่หลอกเราและขอให้เขามีความสุขโดยอธิษฐานขอให้เขาอย่าได้หลอกลวงเราอีกเลยเป็นการตัดบาปที่มีต่อกันให้สิ้นไปเสีย นี่ก็เป็นลักษณะของวิบากกรรมในเรื่องของความรัก ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อแต่ในคลิปนี้แม่หมอขอพูดเพียง สิบ ข้อก่อนนะคะแล้วจะต่อเอ่อคลิปที่สอง อี พี สอง ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณมากและก็สวัสดีค่ะ